มา อีก2หมุน ได้อยู่ ได้อยู่ดอกนี้60บาท มา ขอสาหร่ายข้าวปั้นสาหร่ายสวย864บาทจ้า โอ้ scatter เข้ามา1ตัวนี่คือฟรีในฟรีเลยนะรางวัล super mega 980กว่าบาทนะมองไม่ทัน
Lost in the sound, sound, into the light now. Lost in the sound, sound, into
สวัสดีค่ะ มาพบกับโนอาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้มาอยู่ในเกม Lucky Neko นะ เป็นเกมจากค่าย PG นะจ๊ะ วันนี้พกเครดิตไปที่ 154 บาทจ้ะแม่ ไม่รู้ว่ายังไงนะ วันนี้ มาถึงก็ขยับ bet ไปเลย 4 บาทจ้า มาเปิดเทอร์โบด้วยนะ แมวอ่ะบางทีเขาบอกว่ามันจะแจกแต่ตัวคูณนะ ถ้าซื้อ future มันจะแจกแต่ตัวคูณนะ แต่เราแบบ ก็ยังลองนะ รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังต้องขอลองนะ เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว ซูชิดอกนี้ 28 บาท เอาอุ้ย มา scatter ขาดไปตัวเดียว Q แถวแรกมาก็ได้ โอ้โห Q มาสวย เสกมาเป็น Y ต่อ scatter ค้างอีกตัวเดียว ล้างหน้ากระดานไปเลยจ้า 11 บาทเบาๆยังไงพอให้ได้ลุ้นอยู่นะ พอให้ได้ลุ้นอยู่ โอ้โห เลิกไหม สภาพซูชิมา โอ้โห ตัวคูณดอกนี้ 432 บาท โอ้โห เอไหลต่อไปที่ 72 บาทนะ ซูชิดอกแรก เสียดาย จะได้แซลมอนไม่มา บวกไป 504 บาทนะ ก็ถือว่าได้อยู่ แตกนอกก็คือปังไม่ไหวอยู่ อ่ะ โอ้โห scatter เข้าแล้วจ้า 4 ตัวแบบจุกๆจ้ะแม่ ขอถอนคำพูดนะที่ใครบอกว่าแบบมีแต่ตัวคูณ ดอกนี้อีก1 บาท 60 สตางค์จ้ะแม่ อ่ะ ดอกนี้อีกเท่าไหร่คูณ6ไปเลย 28 บาท มา เหลืออีก7หมุน โอ้โห จะมีแต่คูณให้เราหรือเปล่า มาแล้ว มาแล้ว 24 บาท 10 10 ไม่เข้านะ เสียดาย โอ้โห มีแต่ตัวคูณจริงด้วย มีแต่ตัวคูณจริงๆด้วย โอ้โห เอแถวแรกก็ไม่มาคูณ 14 ไปแล้วจ้า คูณ6ไป 6 บาท อ่ะ พอขำๆ เคมา พัดมา โอ้โห หมุนสุดท้าย อ่ะ สวย ดอกนี้คูณไป 172 บาท โอ้โห ได้แค่นี้แหละ รางวัลไม่กะ 172 บาทจุด80 สตางค์จ้า รางวัลรวมไปที่ 246 บาท โอ้ยจะร้องไห้ โอ้โหเข้าฟรีทั้งทีก็คือ ไม่แตกนะขยับ bet ไปที่8 บาทเลยแล้วกัน ตอนนี้ยังได้กำไรอยู่พอแบบไม่หัวร้อนเท่าไหร่นะอ่ะบวกไป108 บาท ตัวคูณ อ่ะแล้วมีแต่ตัวคูณเหรออ่ะบวกไป192 บาทดอกนี้อีก3 บาทเบาๆซูชิมาอีก38 บาทเสกมาเป็นคิวโอ้โห จะร้องไห้ สภาพ นะ อ่ะยังไงดอกนี้9 บาท เจไหลต่อสวย9 บาท ดอกนี้อีก25 บาทเสกมาเป็น Y ต่อสวยคอมโบนี่27 บาทขอแพงๆสวย25 บาท โอ้โหนึกว่าจะแพงกว่านี้แพงกว่านี้ได้อีกไหมโอ้โห scatter เขาสวยคูณ6ไป28 บาทจ้าโอ้โหดูแมว แมวโคตรจะเยอะ รอบนี้ก็ขอให้มันปังๆกว่ารอบที่แล้วแล้วกันนะเข้า scatter ทั้งทีนะพี่เหมียวจ๋า อ่ะ เคสวย J ต้องมาแล้วไหมโอ้โหมาเป็น A แทนเกินไปไหม โอ้ มา64 บาท มาไหลต่อไหม อ่ะมีเดี๋ยวตัวคูณให้ชื่นใจ โอ้โหคิวแถวแรกไม่มา สวย สวยในตัวคูณนะดิอ่ะ ข้าวปั้นไม่มา สลายไม่มาแล้วนะ เกลือเหมือนเดิม เกลือเหมือนเดิมเข้า free spin นี่คือเกลือเหมือนเดิมนะบวก86 บาทโอ้โหน้อยกว่าเมื่อกี้อีกอะ ขยับ bet เลยจ้าไปที่10 บาทเลยนะ แต่ข้างนอกยังดีกว่าอีกอะเกิน โอ้โห เคมาสวย ยังไงอีก อ๋อคิวมาสวย เขาปั้น เขาปั้นไม่มาวายมาแทนก็สวย ดอกนี้อีก10 บาทสวยๆเสร็จมาเป็นพัด10ต้องไหลแล้วไหม สวย มา ไม่มีตัวคูณเลย ไม่มีตัวคูณเลยเอล้างหน้ากันนะมี24 บาท scatter จะเข้า อีกรอบก็คือ ถ้าไม่แตกให้ก็โอ้โห มาจริงด้วย แล้วมาจริงด้วยเข้าบ่อยนะแต่คือไม่แตกให้เลยคืออะไร บั๊กหรือเปล่า บั๊กหรือเปล่านะ อ่ะยังไง สวยดอกนี้4บาท เอ้ย40ไม่ใช่4บาท มันคูณให้ใช่ไหมวะเมื่อกี้มองไม่ทัน โอ้แมวโนอาแม่งมากวนว่ะ เออเคมาสวย คิว เออสวยเอลงมา เจก็ได้มา โอ้โห บวกไป126บาทจ้า เคดอกนี้เท่าไหร่คูณ10ไป140บาท เรายังเหลืออีก6หมุนให้ลุ้นนะก็ถือว่ายังไม่แย่ ดอกนี้อีก50บาท เออเขาปั้นมาสวยดอกนี้108บาทจ้าล้างหน้ากระดานไปเลย66บาท ยังไหลต่อที่36บาทจ้า10มาดอกนี้สวยๆ24บาท เจมาอีกดอกหนึ่ง72บาท เออ รางวัลไม่กะ356บาท มา อีก2หมุน เออได้อยู่ ได้อยู่เออดอกนี้60บาท มา ขอสาหร่ายข้าวปั้นสาหร่ายสวย864บาทจ้า โอ้ scatter เข้ามา1ตัวนี่คือฟรีในฟรีเลยนะรางวัล super mega 980กว่าบาทนะมองไม่ทันมัวแต่พูดอีกละ โอ้โหข้าวปั้นไม่มาหมุนสุดท้ายขอสวยๆสวยมากมั้ง รางวัลรวม 1,681 บาทอ๋อจะร้องไห้จะร้องไห้เลย ไม่เป็นไรจ้าก็ถือว่าวันนี้ก็ยังได้อยู่แต่ก็ไม่ค่อย combo เท่าไหร่นะ เข้าฟรี free spin เยอะก็จริงแต่ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะยอดรวมของโนอาวันนี้อยู่ที่ 3,156 บาทนะจ๊ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โนอาหน่อยนะ สำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าจ้า
Lost in the sound, sound, into the light now. To the light, lost in the sound, sound, into.